ค่ะ เราจะมาบันทึกรายการค้าของวันที่ 1 กุมภานะคะ ก็คือเราจะเป็นการขายเชื่อนะคะ ผักกระป๋องให้กับบริษัทกีวีจำนวน1ลังนะคะ เราจะเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้าค่ะ กด Workflow ค่ะ แล้วก็เลือกที่ Invoice สินค้านะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้องก็คือ HR และ I ค่ะ กรณีนี้เป็นกรณีขายเชื่อนะคะ 1.2 ค่ะ ขายเชื่อ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือ HI 0002/00001 นะคะ วันที่ก็คือ 010254 ค่ะ ระบบจะขึ้นบอกว่าเดือนปียื่นภาษีนะคะ ให้ระบุเป็นคริสตศักราช 2011 นะคะ ชื่อย่อลูกค้ากดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เลือกบริษัทกีวีนะคะ กดโอเคค่ะ ใช้รหัสภาษี ใช้รหัสสาขาของลูกค้ายื่นในรายงานภาษีนะคะ กด Yes ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ PF นะคะ เราจะเลือกเป็นตัว P นะคะ 1นะคะ ก็คือสินค้าสำเร็จรูปรหัสเรากดจุดแล้วก็ Enter ค่ะ เราเลือกไปที่ผักกระป๋องนะคะ กดเลือกค่ะ ณ วันนี้นะคะ เราขายจำนวน1ลังนะคะ กด ระบบจะขึ้นบอกว่าระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับนะคะ 1ลังก็เท่ากับ1ลังนะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็ระบบจะคำนวณภาษีให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ระบบจะขึ้นบอกว่ารอสักครู่นะคะ และระบบจะลงบัญชีอัตโนมัตินะคะ ก็คือเดบิตลูกหนี้การค้านะคะ 8,560 บาท แล้วก็เครดิตขายเชื่อ 8,000 แล้วก็ภาษีขาย 560 บาทค่ะ กด F10 เพื่อบันทึกนะคะ ระบบจะถามเราว่าพิมพ์หรือไม่นะคะ กด No ค่ะ ค่ะ แล้วก็ระบบจะขึ้นให้เรากรอกข้อมูลอื่นนะคะ ณ ตอนวันนี้นะคะ เป็นการเสร็จสิ้นรายการค้าของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ